สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้องมาพบพี่น้องอีกคือเก่าครับ ครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงครับพี่น้องครับแดดยังแดดร้อนๆอยู่แต่ว่าลมแห้งๆครับพี่น้อง ครับทั้งแดดทั้งลมมื้อนี้ ครับมื้อนี้เฮาก็ใส่ไมค์จักหน่อยครับย่านมันเสียงดังเนาะครับเนาะในวิดีโอมันเสียงดังก็เบิ่ง พี่น้องเขาเบิ่งวิดีโอแล้วมันสิจังได๋มีแต่เสียงลมครับ ก็เลยแบบติด ไมค์แหน่จักหน่อยมื้อนี้ ครับเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนสิพาพี่น้องไปเบิ่งอันแปลงผักครับ ผมปลูกไว้หั่นมีผักอีหยังเนี่ยไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องครับไป ครับปลูกไว้ตะพูนหม่องมันตาน้ำครับหม่องหัวน้ำหัวใจน้ำพุ่น อยู่ทางพุ่นนะครับ ครับมื้อนี้เฮาสิไปเก็บผัก ครับ เก็บไปฝากกันพี่น้องคนไทยนำกันครับอยู่คนละแคมป์กัน อีกแคมป์นึงนะครับ ครับมีหยังเฮาก็เอา จังหนุ่มหน้ามนมีผักจังซี่เอาไปแลกจังบักเขือบักพริกจังเพิ่นจังซี่เนาะครับเนาะครับ ก็สิประมาณจังซี่ล่ะครับคนไทยอยู่อิสราเอลเฮา ครับ ผู้นึงมีอันนึงก็แลกเปลี่ยนกันครับพี่น้องครับ ก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกครับนี่ก็ ตรงนี้ก็เป็นผักเฒ่าแก่ครับเนี่ยหม่องหนุ่มหน้ามนปลูกกับ อันหมู่คนไทยนำคือกันนี่แหละครับนี่ เห็นบ่ ครับต้นยังน้อยๆอยู่ครับอันนี้ผักตำโอผักตังโอ นี่ ยังต้นน้อยๆอยู่ ท่านนี้พอตัดครับ ครับเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนสิพาไปเบิ่งผัก หม่องหนุ่มหน้ามนปลูกไว้พูน มีผักอีหยังเนี่ยมาเบิ่งนำกันเนาะ มาเลยครับตามมาเลยพี่น้อง <laughs> ครับบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ครับพี่น้อง <laughs> ครับคันแม่นอยู่บ้านเฮาก็แม่บ้านคุณแม่บ้านนั่นแหล้วจับกล้องให้มาอยู่พี่ก็ ซอยตัวเองครับ เล่นเองถ่ายเองครับอู้นี่ครับ เกษตรบ้านเขาเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับคุณนะผักนะ ครับส่วนมากบ้านเขาจะให้น้ำทางสายน้ำหยดครับพี่น้องเป็นส่วนใหญ่เลย ครับบ่ได้สีดเด้นี่ นี่ครับมาฮอดแล้ว ผักหนุ่มหน้ามนเป็นยังไงครับมีผักยังเนี่ย <laughs> ครับนี่ อันนี้ผักกาดขาวครับพี่น้องนี่ ครับปลูกไว้แปลงนึง อืม อันนี้ปลูกไว้ถ้ากินครับพี่น้อง ครับ คุณนะอันนี้เอาเม็ดมัตตบานครับพี่น้องเนี่ย คุณนะ กับกำลังงามเนาะครับเนาะ เห็นชัดบ่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้มันแดดร้อนเนาะ นี่ครับเบิ่งทางนี้ นี่นี่ครับ กอบักงามเลย เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์สิตั้งกล้อง ตั้งกล้องไว้เดี๋ยวสิตัดผักก่อนเอาไปฝากพี่น้องเฮามือนี่พี่น้องคนไทย ครับ มาครับพี่น้องตัดผักซอยกันเฮามือนี่ นี่ ครับ อันนี้ปลูกเองกับมือครับพี่น้อง <laughs> ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยเฒ่าแก่ครับ <laughs> ครับคุณนะโอ้ต้นงามงามโอ้เอา อืม คุณนะ ครับโอ้ย ต้นบักไงกอบักไง เดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งอยู่ครับอยู่ฟังหุ่น เดี๋ยวค่อยไปเป็นน้ำกันว่านุ่มน้ำมนต์ปลูกอีหยังไว้หมองแปลงนั่น ที่แน่ๆเป็นผักบ้านเฮานี่ละ <laughs> นี่ครับ งามๆ ครับอยู่บ้านเมืองอยู่เมืองไทยกับนุ่มน้ำมนต์กับปลูกผักจังซี่แหละครับมักปลูก ไปอยู่ไสก็ปลูก <laughs> มักเกษตรนะครับมักปลูกผัก ครับเห็นบ่ ก้านงามๆ กอใดมันทีๆครับ ตัดออกเลยเฮาเนี่ย มันทีกันหลายมันก็ต้นบ่ใหญ่ครับ นี่ไปกับป่นกับลาบครับพี่น้องนี่แซ่บ ล้างดีๆ ครับพี่น้องโอ้ เก็บไปเก็บมาก็ได้เกือบทุกอย่างครับพี่น้อง ครับเหลือนี่ก็ก็ไว้ถ้ากินครับ ไป นะครับพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว นี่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 ครับ ครับนี่ครับพี่น้อง แปลงนี้นุ่มหนาม่นปลูกกันผักอีตูครับพี่น้องกับ ก้าเบี้ยบักเขือไว้บักเขือบ้านเฮาล่ะครับ บักเขือลายเห็นไหม ครับ พ่อปลูกแล้วพ่อเอาไปหย่อน พ่อใหญ่แล้วครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเก็บผักอีตูอุ้ยผักอีตูมีแต่พูดอะงามๆไหมครับ ไปแกงไปอ้อมไปหมก แซ่บนี่กินกับขนมจีนแห้งคักนี่ครับ แต่ว่ามันเป็นต้นแล้วไหม ครับเดี๋ยวนุ่มหนาม่อนเจียน ขุดไปฝากข้าเจ้าอยู่ มื้อนี้เอาต้านยอดมันสิเก็บแต่ยอดไปไปฝากข้าเจ้า บักเขือกับพ้องกันพุ่นบักเขือนะ อันนี้บักเขือนี่นุ่มน้ำมนต์เจียวไปปลูกอยู่ในบ้านครับตอนนี้นุ่มน้ำมนต์นอนเฝ้าอังกะลาอยู่เฝ้ารถอยู่ครับบ่ได้เข้าไปปลูกในบ้านบ่ได้เข้าไปในบ้าน เดี๋ยวประมาณวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวนุ่มน้ำมนต์จะไปปลูกในบ้านอยู่ ขุดไปปลูกในบ้านครับ ครับผักผักอีตูคือกันนี่ก็จะไปปลูกคือกัน ครับ บักเขือลายบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง โอ้เด็ดเอาเลยนี่ หอม อุ้ยสวนเด้เด้พูดนะ ครับ ผักอีตูนพ่อหยอดไปปลูกแล้วครับพี่น้องเนี่ย หลาย หวานหลายโพด แต่ว่าเนี่ยมันเกิดมันแก่มาในมันโลนกับขึ้นอีกคือเก่าได้ครับพี่น้องเนี่ย อืม เด็ดเอาเลยครับหลายๆบ่ต้องเสียดาย พูดนะ เอาอีตู้ ใส่ในกันน้ำกันอีละ นี่ครับ พูดนะ แต่สะอ่อนเนาะครับพี่น้อง เนี่ยต้นงามๆต้นมุกๆเลยยอดมุกๆเลยเอาอีตู้ก็ได้ เห็นบ่ครับ ไปปั่นคนไทยนำกันครับพี่น้องมีหยังก็แบ่งปันกันไปกินครับ ครับตั้งเพิ่งผ้าใส่กันเนาะพี่น้องครับมาเฮ็ดมาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างแดน ครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเหตุการณ์เฮ็ดงานครับพี่น้องโอ้ยลำบากหลายหาเงินส่วนสิได้สู้บาทสู้สตางค์เนาะ ครับ เป็นลูกจ้างเขา ครับพี่น้องคุณ โอ้ กำบักง่างนึง ไปครับพี่น้องมาที่นี่ ผักเขาก็พอแล้วคุณนะ ครับ เก็บเอาอย่างละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะปั่นกันไปกิน ครับบัดที่นี่นุ่มน้ำมนต์ก็จะเอาไปแคมเพื่อนผู้ได้เอาไปส่งเข้าเจ้าครับ ไปพี่น้อง พี่น้อง ย่างมาหอดแล้วครับ นี่ ครับที่พักก็ ติดคำพม่าพอดีหมองเข้าเจ้าอยู่ก็ได้ ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องคนไทยเขาอยู่ทางไหนเนาะคุณโอ้เห็นแล้วครับโอ้อยู่ข้างหลังคุณ เราหัวตะเลิกงานวะหัวตะเลิกงานวะครับพี่
ครับผม
ครับโอ้เอาผักมาปันกันกิน ครับผมปลูกไว้อยู่หุ่นละอยู่แปลงผักหุ่นละ ครับมีอันผักอันนี้ มีอันผักอีตูกับผักกาด ครับปลูกไว้
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
ครับอืมมีอย่างกับมาแบ่งปันกัน <laughs> เขามาแลกเปลี่ยนกันเออ
ๆเบิ่งกันนั่น
หือ
มีบักเขียวอยู่บ่
เขือเออมือมือหันเพื่อนเอาให้ผมอยู่
โอ้
จะมีบักพริกแอปเปิลบ่
มีแอปเปิ้ล
เออ
มันทันได้เก็บมาบ่
เตี้ย
มื้อนี้เก็บอยู่แต่ว่าทันได้เข้ามา
โอ้เออครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวมาซบ จังหวะเออมีอันค่อยสิขอไปกิน
โอ้
ครับ ครับนี่นะอันนี้ก็เป็นแคมป์คนไทยอีกแคมป์หนึ่งครับพี่น้อง ครับมีคนงานไทยอยู่ ครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เป็นอีกคลิปนึงครับฝากพี่น้องเฮามื้อนี้ก็เอาผักมาส่งเพิ่นครับ แลกเปลี่ยนกันไปกินครับพี่น้องเพิ่นมีมีบักพริกบักเขือเพิ่นก็แบ่งมาแบ่งให้หนุ่มหน้ามนต์กินคือกันครับ ครับประมาณนี้ครับพี่น้องคนไทยอยู่ต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะหาเงินหาทองครับมาพ้อกันก็ดีอกดีใจครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นอีกคลิปนึงเนาะครับเนาะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ